Sarajjaṃ sasenaṃ sapaṇḍuṃ narindaṃ. Parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, vikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne.
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาก็จะมาพูดธรรมะสั้นๆให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกัน คืออาตมาได้พูดว่าสมาธิเนี่ยมีอยู่สอง ถ้าสมาธิกรรมฐาน 40 เนี่ย ที่ถ้าสรุปสั้นๆให้เหลืออยู่สองก็มีสมถสมาธิแล้วก็วิปัสสนาสมาธิ ในกรรมฐาน 40 เนี่ยก็ย่อยลงก็เหลือแค่สองเท่านั้น ก็คือสมถะและวิปัสสนา สมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา ทีนี้ก็มาดูกันว่าสมถภาวนาคืออะไร ก็คืออุบายสงบใจ ทีนี้วิปัสสนาก็คือการปฏิบัติเพื่อระงับนะอวิชชาตัณหาอุปาทาน ก็คือสงบกิเลสนั่นเอง กำจัดกิเลสนั่นเองนะ สงบ ก็ทำให้ใจนั้นสงบก็คือสมถะ ทำให้กิเลสหมด อวิชชาตัณหาอุปาทานกิเลสหมดเนี่ย เป็นวิปัสสนานะ ทีนี้การที่จะเข้าถึงสมถะเนี่ยก็คือการทำให้ใจสงบ การทำให้ใจสงบก็มีหลักๆที่เราปฏิบัติอยู่ก็คืออานาปานสติ อานาปานสติสูตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละคือสมถะนะ ทีนี้สมถะนี่ก็มีเยอะ แต่เอาแค่ เอาแค่หลักๆก็คือ อานาปานสติ การกำหนดลมหายใจเข้าออก ทีนี้หลายคนถามว่า ถ้า อานาปานสตินี่เป็นสมถะและทำไมเวลาไปปฏิบัติวิปัสสนา พระวิปัสสนาจารย์ ยังให้เราเนี่ยปฏิบัติยังให้เราเนี่ย กำหนดลมหายใจอยู่อีกนะ สาเหตุที่ว่าพระวิปัสสนาจารย์ให้เรากำหนดลมหายใจเนี่ย เนื่องจากว่า ลมหายใจนี่ทุกคนเนี่ยมีอยู่แล้ว ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปหาอุปกรณ์อื่นในการปฏิบัติ การปฏิบัติสมถะ แล้วก็การปฏิบัติสมถะนี่สามารถนำไปสู่วิปัสสนาได้ เวลาเรากำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ยเราก็จะมองเห็นอนิจจัง เราก็จะมองเห็นทุกขัง เราก็จะมองเห็นอนัตตานะ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตากำหนดลมหายใจเข้าออกเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้อย่างไร ก็คือเวลาลมหายใจมันเข้าทุกมิลลิเมตรที่ลมหายใจมันเข้า ทุกอณูที่ลมหายใจมันเข้านั่นแหละมันเป็นอนิจจัง แล้วมันเป็นทุกขังได้อย่างไรมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นานมันเคลื่อน ทุกมิลลิเมตรที่มันเคลื่อนลมหายใจที่มันเคลื่อนเข้าเนี่ย ลมหายใจมันเคลื่อนเข้าลมหายใจมันเคลื่อนออกนั่นแหละคือทุกขังมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นาน มันไม่มีอะไรที่เป็นของที่อยู่ได้นานเลย ร่างกายของเราทนอยู่ได้นานไหม ก็อยู่ได้นานอยู่อย่างมากก็80ปี90ปี ความรู้สึกของเรามันทนอยู่ได้นานก็อยู่ได้นานนะ80ปี90ปี นะตาของเรามันดีอยู่ได้นานไหมมันได้ดีไม่ได้นานนี่ใส่แว่นเนี่ยวันนี้เปลี่ยนแว่นไป3 อันแล้ว นะ มันนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่อยู่ได้นาน ฟันกับเราเนี่ยฟันของเราเนี่ยมันอยู่กับเราได้นานไหมมันก็อยู่ไม่ได้นานเดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอฟัน เดี๋ยวต้องไปอุดรูเดี๋ยวไปขูดหินปูนนะเดี๋ยวต้องไปรักษารากฟัน นะเดี๋ยวต้องไปซ่อมฟันตรงนั้นมันกร่อนตรงนี้มันผุ เราก็ต้องไปซ่อม มันก็ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นาน ผิวหนังของเรามันทนอยู่ในสภาพเดิมได้นานไหม ร่างกายก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอม หนวดเกลามันก็ขึ้นทุกวันตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องโกนหนวดโกนเกลาใช่ไหม คิ้วมันก็ขึ้นทุกสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์ก็ต้องโกนคิ้ว โกนหัวทีไรก็ต้องโกนคิ้วทุกที ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นาน ความรู้สึกมันทนอยู่ในสภาพเดิมได้นานไหม ความรู้สึกมันก็ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นานมันไม่มีอะไรเลยที่ทนอยู่ในสภาพเดิมได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่ากายเนี่ย กายเวทนาจิตธรรม แม้แต่ธรรมะฝ่ายบวกธรรมะฝ่ายลบ มันก็ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นาน แม้แต่พระพุทธศาสนาเองเนี่ยก็ต้องอยู่ภายใต้กฎของการเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎของการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่สามารถ อยู่เหนือกฎของการเปลี่ยนแปลงได้เลย สวนโมกก็เปลี่ยนแปลงวัดชลประทานก็เปลี่ยนแปลง ประเทศไทยก็เปลี่ยนแปลง ทุกคนเปลี่ยนแปลงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นในภาษาบาลีมันมีอยู่คำหนึ่งก็เรียกว่ายถาภูตญาณทัสสนะ อะไรคือยถาภูตญาณทัสสนะ ยถาภูตญาณทัสสนะก็คือมองตามความเป็นจริงไง เห็นตามความเป็นจริงมองตามความเป็นจริงตอนที่มันเป็นอยู่เนี่ยมองทุกสิ่งทุกอย่าง ตามสภาวะความเป็นจริงของมัน ยถาภูตญาณทัสสนะ ยถาภูตญาณเนี่ยก็คือญาณที่มองเห็นตามความเป็นจริงความรู้ที่มองเห็นตามความเป็นจริงทำให้เรามองเห็นสัจธรรมตามความเป็นจริง เรียกว่ายถาภูตญาณทัสสนะ ถ้าเรามองเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างเรามองเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงเนี่ยเราจะบรรลุธรรม แต่ที่เราไม่บรรลุธรรมเนี่ยเพราะว่าเรามองเห็นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง เรามองไม่เห็นว่ามันเป็นเพียงมายาเรามองเห็นว่ามันเป็นของจริงทั้งนั้น เมื่อเรามองไม่เห็นตามความเป็นจริง เราไม่มีเขาเรียกว่าญาณภูตะ อะไรนะ ยถาภูตญาณทัสสนะ เราก็เลยมองไม่เห็นสัจธรรม เรามองไม่เห็นสัจจะความเป็นจริง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เราปฏิบัติทั้งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเพื่อที่จะบรรลุ ปัจจเวกขณะ ปัจจเวกขณญาณ ญาณที่มองให้เห็นไง ว่าชราธรรมตาเรามีความแก่เป็นธรรมดา พยาธิธรรมตาเรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา มรณะธรรมตาเรามีความตายเป็นธรรมดา ปิยวินาภาวตาเราต้องพลัดพรากเป็นธรรมดา กัมมัสสกตาสัตตาเรามีกรรมดีกรรมชั่วเรามีกุศลอกุศล เราทำกรรมก็ได้รับผลของกรรมเป็นธรรมดาเนี่ย ถ้าเรามองอย่างนี้มันก็จะเกิด ยถาภูตญาณทัสสนะ คือมองเห็นสัจจะตามความเป็นจริง ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเพราะอะไร มันมีอะไรมาบังตา มันมีมายา มันมีมายามาบังตา มันมี illusion มาบังตา มันมีอะไรที่เรียกว่า mirage มาบังตา ภาพลวงตานี่มันทำให้เข้าใจว่า สิ่งที่มองเห็นเนี่ย มันเป็นเพียงภาพลวงตาแต่เราเข้าใจว่ามันเป็นสัจจะ คนเดี๋ยวนี้มันเพ้อกันไปใหญ่อะมองเห็นภาพลวงตาเป็นสัจจะ มองเห็นสัจจะเป็นภาพลวงตา มันกลายมันสลับสับเปลี่ยนมั่วกันไปหมดเลย ดังนั้นอาตมาอยากจะบอกญาติโยมทั้งหลายว่า ถ้าตราบใดที่เรามองไม่เห็น สภาวะของธรรมชาติตามความเป็นจริงยถาภูตญาณทัสสนะเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่ารสชาติของพระนิพพานเป็นอย่างไร ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ว่ารสชาติของนิพพานเป็นอย่างไร ต้องมองเห็น มหาภูตรูปสี่ดินน้ำไฟลมปฐวีอาโปเตโชวาโยเป็นสักแต่ว่า ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น มองร่างกายเราก็มองให้เห็นว่ามันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมธรรมชาติเท่านั้น มองเห็นอาคารบ้านเรือนก็มองเห็นว่ามันเป็นสักแต่ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น มองอาหารก็เป็นสักแต่ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น มองจีวรก็เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น มองเสนาสนะที่อยู่อาศัยก็เป็นเพียงสักแต่ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น มองยารักษาโรคก็สักแต่ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น ความดีใจความเสียใจโทมนัสโสมนัสเนี่ย ก็เป็นเพียงสักแต่ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น Nothing more than that ไม่มีอะไรนอกไปกว่านั้น นี่เรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะ คือมองเห็นสัจจะตามความเป็นจริง อะไรที่เราเห็นว่ามันเป็นของแท้มันไม่แท้ทั้งหมด มีอะไรบ้างที่เป็นของแท้ มีอะไรบ้างที่เป็นของจริงบอกอาตมามาสักอย่าง มีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตานี่เป็นของจริงนอกนั้นไม่มีอะไรจริงเลย เมื่อเรามองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็จะเกิดวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณคืออนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาคือวิปัสสนา วิปัสสนาไม่ใช่แค่การหลับตาวิปัสสนาคือการเห็นไตรลักษณ์ตามความเป็นจริง เห็นอนิจจังตามความเป็นจริงเห็นทุกขังตามความเป็นจริงเห็นอนัตตาตามความเป็นจริง จึงเรียกว่าวิปัสสนาญาณ เมื่อเกิดวิปัสสนาญาณนิพพานธาตุก็จึงบังเกิดขึ้น จบขอเจริญพร สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังอุตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเหนื่อย พักผ่อนบ้าง
พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ.